สามสิบสอง หาเลขปะที่เปิดประตูอะ
มั่วบ่
กูไม่ได้มั่วนะ
ไอออกกันเออ
อัง ไอ้เหี้ย
มึงดูผีดิ
กด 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 ฝั่งนี้เก็บหมดยัง หมดแล้วเหรอ
ยังฝั่งนี้เก็บไว้หมดเลย
อีกสี่อันสี่อัน อีกสองอีกสอง
เดียวอันเดียว อีกหนึ่งอันออกัสไอ้เหี้ย อย่าตายนะเว้ย
เฮ้ยกูเจอแล้ว
กูจะตาย เฮ้ย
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 เหี้ย
Five minutes later.
เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเราต้องช่วยกันดูเว้ย
อุ้ย เหยียดแม่
เป็นหน้าเราต้องจ้องมันเรื่อย
มันจะมาทางนี้อย่างเดียวใช่ไหม อืมอืม ไอ้เหี้ย
ๆกูมีใจหายมีใจหายบ้างเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไปเอ๊ะตัง
ชิวอะแต่ด่านต่อไปนี่กูไม่รู้นะไม่ชิวอะ
สนุกจังเลยว่ะเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ย
เอาทิ้งไปชาเฉยกูไปดูพี่เอกมา อันนี้เหมือนมันจะมัน มันใช้มันจะมีจุดอะไรสักอย่างมันทำไงไม่รู้ว่ะ
จุดแดงปะ
เออมันไม่ดิจุดแดงคือผี
เหรอ
<laughs> ผ่านยังไงอ่ะเหี้ย
กูกูรู้นะ
อ้าวบอกมาแผนของมึง
พลิกชิดซ้ายเข้าไว้
กูจะต่อยปากมึงถ้ามึงพูดอีกรอบ
เหรอ
หรอพ่อ
Five minutes later.
เรามีกันสองคนเราผ่านคือเราเทพท่องไว้
เออบ้าวะ เฮ้ยผ่านแล้วปะ
เฮ้ย
ใช่ปะ
ผ่าน
เฮ้ย
เอ้ย
เหี้ยเวอร์จัดเลย มากลับมาสู่รากเหง้าเราไอ้เหี้ย ฮะ จบแล้วปะ ที่นี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย สัตว์ฉุนเลยวะ
มึงเจอทางออกแล้วเหรอ
เออ
เขาออกไปออกไปออกไปแล้วมันเกิดบ้าไหม
ไม่วะไอ้เหี้ยมึงกลับมาทางเดิมได้ไหมไอ้ทางเหลืองๆที่เราแยกกันอะ
ไม่ได้ตัง กู
ค่าสติเยอะไหม
กูขอ กูใกล้ กูใกล้ตายแล้วฉะนั้นนะ
Five minutes later.
ไอ้เหี้ยหาเลย เหี้ยชิบหายแล้ว
อุเล่อุเล่
มึงค่าสติเท่าไหร่
เต็ม ลงด้านล่างมึงอย่าไปอีกครั้ง เฮ้ยเฮ้ยลงด้านล่างหรือขึ้นวะกู เฮ้ย ทางไหนลงด้านล่างลงด้านล่างลงด้านล่าง
กูใกล้ตาย กูจะตายปะ
ลีก่อนก็ได้ลีก่อนก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย ไม่กูต้องตายก่อนรีไปก็เท่านั้นคือต้องตายก่อนเว้ย
เนี่ยนี่ไงกินไง
เอาเอา
ด้านหลังเต็มเลยอะ ค่อยๆนะอย่าอย่ามาพร้อมกับกู
กลับไปเล่นฟอร์ตไนท์
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ พี่รู้เหี้ยอะไรบ้างเขา
Five minutes later.
เดี๋ยวนะ ถ้าเอาตามตรงอ่ะถ้ามันเป็นถ้ำอย่างนี้มันจะมีคนแปลงร่างเป็นเราเว้ย
ใช่เหรอ
เออตะ
ออกัส
ฮะ อะไร
ไอ้นั่นไง
อยู่เหรอ
ไปละ ไปทางซ้าย ไปไปรีบวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
ตาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้มันมันยิงกับกู
รอดปะ
ตาม ตามเปิดกูรอดกูรอดแต่มันแปลงเป็นร่างกูเปิด เปิดแล้วกูรอด
<laughs>
เปิดดิ
ปิดอันดาวไว้
ปิดปิดเหี้ย เหี้ยมันแบบ โอ้ยเหี้ยเลยมันมันก็แปลงร่างเป็นร่างมึงอ่ะ
เย็ดเย็ด
โยนกันเท่เลยว่ะ
มึงทำให้มันโดน เออไอ้เหี้ย ทำเหมือนคนไม่มีแรง แดงหนึ่งอันละ เขียวหนึ่งอัน ไอ้ปัญญาอ่อน
<laughs> แดงเหนือ โอเคไป
เราไปอีกห้องออกห้องหันซ้าย
โอ้ชอบไอหมาเลยว่ะ เจหมาไหม
เจอหมากูอยากตายกูผูกคอตาย
เพื่อนล่ะ เปิดประตูดิ เออเออกูเปิดติดเปิดติด
น้ำอ่ะคนละป๋องอ่ะ คาราบาว
หรอ ก็เลยว่า ทำไมทำไปก่อนเลย
อะไรอยู่ด้านไหน อ๋อมือกู
ไหน <laughs>
กูอยู่ด้านหลังมึงตลอด จนกระทั่งมันโผล่
ตังหาทางเองกูทำไว้หมดแล้ว ลาก่อนวะ ไม่มี
มึงไปเช็คไอ้ฝั่งมึงอะไอ้ฝั่งมุมลึกลับอะไรของมึง
มึงอย่าถ้าปิดแล้วแดงอ่ะแปลว่าอย่าเปิดอันแรกนะ มึงไม่ก็เปิดอันแรก มันเป็นรหัสเว้ย
รหัสอะไร
มันสุ่มรหัสอ่ะไม่รู้อ่ะแต่มันสุ่มแต่กู
กูเปิดละสองอัน
เขียวสองอันปะ
เออเฮ้ยเหี้ยตก ไอ้สัตว์ดูมีด้วยไอ้เหี้ย ข่วย
ว่าจบแล้ววะ
อีก
แล้วน่าจะวินละ
อีกอันนึงอ่ะ
ตัง กูว่าเอ็ดแล้วอ่ะ
เป็นอะไรวะ
กูเปิดท้ายละ
เป็นอะไรเป็นไก่เหี้ยกินไก่ เค เอฟ ซี
เฮ้ยเชี่ยจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ ใช่เหรอมึงคิดไปเองเปล่า
อ๋อ เฮ้ย โอ้
<laughs>
แล้วปิดร้านตัง
ให้กูวิ่งก่อน
เฮ้ย
อย่า
โอ้พ่อมึงตาย ขอบคุณมากเพื่อนกูจะจำมึงไว้
อ้าวกูตายไอ้เหี้ยมึงวิ่งเร็วยังวะ ฟูเว้ยออกกัด ฟูเว้ย
อ๋อ
มึงอยู่แค่ชั้นแรกเหรอไม่ ไม่มีไม่มี เอาอี ลองไปบ้านหลังอื่นก่อนไหม
เอาจริงเลยนะ
<laughs> ดูสอง
จะมีการหยุดนิดนึง ต้องรอดูมันไว้ ปิดประตูก่อนรอดูเห็นป่ะมันขึ้นไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอันนี้คือเราให้อย่าเพิ่งขึ้น เราต้องรอมันก่อนไว้ต่างใช้ความฉลาดที่เรามี
เนี่ยมันฉลาดได้เหรอวะ
เออ ทำไมไม่ลงมาวะ ตอนเนี้ยมันกำลังสำรวจชั้นสองอยู่เลยมันต้องลงมาภายในอีกไม่กี่นาที เห็นปะเห็นปะเห็นปะ มันลงมาละ
มันมีใครไม่รู้บ้างวะครับ
ทีทีนี้ทีนี้ก็ทีนี้ทีนี้ทีนี้ก็ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ทีนี้ก็ stealth กูแตกตังขอโทษ stealth แตก
ทีนี้ก็ทีนี้ก็ ยาวอยู่ชั้นล่าง
ได้ไหม
อยู่ชั้นล่าง
ห้องนอนไม่มีอะไรให้เก็บ
อยู่ตรงบันได
บอกด้วยถ้ามันลงไป
มันอยู่ด้านหน้าประตู
ประตูไหน
มันขึ้นบันได
มันมึงคิดว่ามันจะเปิดห้องนอนวะ
กูอยู่ด้านหลังมัน อ่ะมันไล่กูลงมาครับ
เก่งมากตังรอไว้
แล้วมึงได้ทำเฮียได้บ้าง
กูจะหาทางออก
อยู่มันวิ่งวนอยู่ชั้นล่าง ถ้าจะลงรีบลง
ฮะ
เออมันอยู่ชั้นล่าง
ไม่มันต้องมีของให้เก็บดิทำไมเก็บของไม่ได้วะ
ดูดีดิ นี่ไง ไอสัตว์มันชั้นล่างออกัสกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจทุกอย่างอันนี้เข้าใจจริง
ฮะได้หรอ ลาก่อน
ออกัสลี
ลาก่อน
ออกัสลี ไม่ต้องลี
ไปไปไปออกดีอะไรอะไร จังอยู่ไหน
มึงดูกูดิ
ฮะ มึงตายปะ
ยัง
มึงทำอะไรอ่ะ เอาวะเอาวะ yes โอ้โห
สุดท้ายก็เป็นกูที่แบกนะ
เอาไปตังกูให้เก่งมากเพื่อนรัก แต่ละบ้านจะมีไม่มีเรื่องของเขาเหรอ
เรื่องของเขาบอกเรื่องของไอ้เหี้ยนั่น
<laughs> โอเคมึงเก็บของกินด้วยนะ คำแนะนำกูเลย
กูยังไม่ได้เก็บเลย ถ้าเราโดนลูกตาฆ่าตาย
เริ่มไหม ไอ้นาง เห็นไหมนี่ก็ด่านใกล้ด่านสุดท้ายแล้ววะเป็นสิบชั่วโมงเป็นเป็นสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะเกมเฮียเนี่ยอะไรวะ เอ็ม อี จี
แปลว่าออกัสไง
พ่อของกูมึงคิดว่าจะไม่มีตัวอะไรหรอมีไหม
คือเราต้องทำอะไร
ข้างบนหรือเปล่า
หาชั้นล่างให้ก่อน
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ทำไม
ตังค์กูไม่มีอาหารกูตาย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ครัวตรงนี้ตรงนี้เอามึงก็กลับมาดิเนี่ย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 กูมองให้อยู่ไม่ไม่ใช่ดิวะ
ไหน ตังค์มีไหม
drop drop แล้วเอายังไม่
ไหนอะ
drop เออ drop แล้วตรงตีนตรงตีนเนี่ยเนี่ย
ตังค์เก็บไม่ได้เก็บได้ตังค์กูกูกูจะตายจะตาย
เราแล้วของกินแล้วของกินกูอยู่กับมึงไอ้เหี้ย
สู้ๆเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอาของกินกูไป
Five minutes later.
เอาการเอา crowbar เลยเอา
ไม่
crowbar เลยกูไม่เอา
ไหนโคบาเอาไปทำไมอะ
มันคงเอาให้มึงไว้สร้างบ้านมั้ง
เป็นไม่ได้นะเว้ยอ๋อแอบตู้ได้ตังมีแอบตู้ให้แอบอยู่นะมีโคบาสองอันว่ะตัง
เรื่องของมึงดิ
ไม่แคร์เลยเหรอ
กลัว
มันไว้มันไว้มันไว้ตีท่อไว้ไอ้เหี้ยไม่เห็นท่อแอร์ไหม
เอ้ยมาห้องนั้นดิ
กูเจอหนึ่งอันแล้วนะ
เจออะไร
ไอ้ที่เราต้องใช้ประกอบอะ
คืออะไร
ไอ้ที่เขาสอนน่ะไอ้เหี้ยไอ้
ขาวๆอ่ะ
ที่มันเป็นท่อแก๊สอะ
ไอ้ขาวๆก็เป็นแบบฝาปิดฟ้าๆเหรอ
เออนั่นแหละ
กูได้มาสามอันแล้ว
กูได้มาหนึ่งอันละเหลืออันเดียวตังแต่กูตายตัง
มันมันวิ่งผ่านมันวิ่งผ่านหน้าห้องกู
กูเป็นตังกู
ออกการเข้าตู้ดิ
โอ้ยเหี้ยอะไรกูไม่ทันแล้ว
ตายยัง
ฮะไอ้ตังมาลาไปถึงห้องนี้เลยเหรอ
ออกการไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ
<laughs>
มองจะมองหน้าก็เราแม่งหลัง
มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้แก่ ฮะ ไอ้ตังต้นขนไปล่อแม่งจริงว่ะ
มึงไปซ้ายกูไปขวา
ซ้ายขวานะ
พ่อมึงมันออกมาจากห้องไอ้สัตว์เอ้ยมันวิ่งออกมาจากห้องใส่กู มันอยู่ขวาเออ
มึงตายเหรอ
ประตูแรกทางขวาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง เออ
ไอ้มึงควาย มึงโง่มึงโง่เนี่ย
เออไอ้ เออใช่ไงพวกไม่สอนพวกกูทำ อ๋อ
ยังไง
ดันเหรอ
โอ้โห โคตรคลาสสิก
โคตรลำบากใจ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ย ตังเพื่อนเรา
ปะได้คีย์การ์ดละปะไปเปิดประตู
เอาหรือเพื่อนเรา
ช่างแม่ง
เอา ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ย
Five minutes later.
โอ้โหดูว่าพระอาทิตย์ ใช่เหรอ สุดแล้วปะเนี่ย
นี่ไง
โอ้โห นี่ไงลงรถ
ลงรถพ่อ
เอาไป ลงรถจริง
ลงรถที่อะไร
อาเขตเหรอ จบแล้วปะ
น่าจบแล้วมั้ง ของพี่บูมแกจบตอนเนี้ย
เฮ้ยเหี้ยว่าพวกกูยังไม่จบคือร้องไห้
<laughs> ของพี่บูมแกเล่นประมาณกี่ปีแล้ววะหรือเดือน
เดือนเดือนดิเกมออกมัน จบแล้ว เรื่องอะไรอ่ะ
จบแล้วใช่ไหม
กูกูว่า
ใช่ไหม
กูว่ามันยังกูว่ามันยังนะ
ทำไมของพี่บูม
มึงคิดว่าไง
แสดงว่าตอนนั้นเกมยังไม่อัปเดตแน่เลยเฮีย
ฮะ แต่ตอนเนี้ย
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
มันต้องมีลิฟต์อย่างนี้วะ
<laughs> กูกูรู้แล้วมันยังไม่
Trust me, girl, take all your Trust me, girl, take all your Trust me, girl, take all your.